ทัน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 ภูผาตื่นแล้วอะร้องไห้งักๆเลย อันนี้ต้องแบบ มีก้อนใหม่มาส่งแล้วจ้า ตั้งสติแป๊บหนึ่ง เราต้องตั้งสติแป๊บหนึ่งก่อนที่แบบ เดี๋ยวไม่งั้นก็คือจะแบบพูดไม่รู้เรื่องนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง April FullDay อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำการแกะกล่องกระเป๋านั่นเองกระเป๋าใบใหม่ กระเป๋าใบใหม่นี่ก็เลยจะมาแกะดูไปพร้อมๆกันกับทุกคนเลยนะคะ เอ้ยตื่นเต้นนะอุปกรณ์พร้อม และกระเป๋าของเราก็อยู่นี่แล้ว ใบนี้นะคะเมย์สั่งซื้อจากทางเว็บ แล้วก็เขาก็ส่งข้ามประเทศมาเลยนะคะ จากอิตาลี
DHL ก็ติดต่อมาให้เราแบบทำเรื่องลงทะเบียนแล้วก็เอาของออกจากศุลกากรนะคะ
ราคากระเป๋าเป็นราคาที่รวมกับภาษีแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเมย์ก็เลยจะไม่โดนเก็บเพิ่มเติมนะคะไอ้ยาเขาให้เปิดตรงไหนอ๋อไม่ต้องใช้คัตเตอร์เขาไม่ได้แปะเทปมา แต่เอาจริงๆขั้นตอนแบบของการเอาของออกจากกรมศุลนี่ก็ ลำบากอยู่นะ เมย์เคยเอาของออกเมื่อหลายปีมาแล้วแล้วกลายเป็นว่าพอเมย์จะเอากระเป๋าใบนี้ออกมา ชื่อของเมย์มันโดนยกเลิกไปเนื่องจากว่าเราเคยใช้บริการเขาอะนานเกิน6 เดือนเมย์ต้องเอาบัตรประชาชนเมย์ไปต่ออายุเราอยู่บ้านนอกไงจะให้เราเข้าเชียงใหม่หรือไปเชียงรายเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะเมย์ก็เลยแบบอ่ะใจร้อนยังไงดีก็เลยสุดท้ายก็เอาบัตรประชาชนของแม่นะคะเอายื่นในบัญชีของแม่แทนนะซึ่งมันก็ได้แหละเอาบัญชีคนอื่นยื่น DHL เขาให้วิธีแก้มา3แบบก็คือ1เราไปต่ออายุเอง2เอาของคนอื่นยื่น3ให้ DHL อ่ะมารับบัตรประชาชนตัวจริงเราแล้วมอบอำนาจให้เขาอ่ะเป็นคนไปเอาออกมา ทัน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 ถูกด้านปะวะเดี๋ยวดูแป๊บ อ่ะถูกเอามาทัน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 อ่ะเดี๋ยวบอกก่อน <laughs> ยังไม่เปิดที่เมย์เคยเปิดกุชชี่ไปว่าเมย์มีปณิธานว่าเมย์อยากจะซื้อกระเป๋าอะแบรนด์ละ1ใบตอนนี้ถือว่าเราเก็บได้ใบนี้อีก1แบรนด์ละถ้าเราอยากจะมีนะคะก็ต้องกล้าเป็นหนี้ค่ะ <laughs> เอาละเปิดละโอเคทัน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  มันคือ ทาดา มันคือ น้อง Celine นั่นเองที่ซื้อก็คือแบบเห็นเพื่อนสะพายอะไรเงี้ยชอบก็เลยซื้อนะคะ ไม่ได้ถุงกระดาษนะคะถ้าสั่งจากเว็บโดยตรงเราจะไม่ได้ถุงกระดาษนะจ๊ะอุ้ยมือเปื้อนหรือเปล่าไม่กล้าจับกล่องเลยกล่องขาวๆเหลือเกินทาดา ให้ดูอีกที เอ้ย
ในกล่องพัสดุก็จะมี น่าจะเป็นพวก care card อะไรพวกนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าเขาให้ใบเสร็จมาด้วยไหม อันนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นใบเสร็จ
อ่ะเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนยังไม่แกะยังให้ลุ้นก่อน อันนี้ก็จะเป็นใบที่เราออเดอร์นะคะ น่าจะเป็นใบเสร็จออนไลน์นั่นแหละ เรามาดูกันว่าดิฉันใส่ข้อความอะไร คือเขาให้ใส่ข้อความได้ฟรีนะ ก็เลยเขียนจดหมายหาตัวเองมาซะเลยนะคะ ข้อความที่ดิฉันได้ใส่เข้าไปในนี้นั่นก็คือ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ก้อนใหม่มาส่งแล้วจ้า ถูกค่ะ อยากจะมีต้องกล้าเป็นหนี้นะคะ ไม่ใช่คนมีตังค่ะ แต่ว่าเป็นคนมีหนี้ มา เราจะ ว้าภูผาตื่นแล้วอะร้องไห้งักๆเลย <laughs> โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยมาแกะก็ได้อ่ะ
A few minutes later.
โอเคนะคะ เราจะต้องถ่ายทำกันต่ออย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าภูผาก็คือหลับ แต่เราไม่รู้ว่าจะหลับนานแค่ไหนนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวเมย์ตั้งมอนิเตอร์ไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ เรามาต่อเมื่อกี้นะคะ ที่เมย์พูดเอาไว้ คือเห็นเพื่อนสะพาย แล้วก็ชอบแบบชอบลายอะผ้า canvas ของมันอะเมย์ก็เลยแบบตัดสินใจซื้อนะคะ ซึ่งก็ดูอยู่หลายใบ ไม่ใช่แบบว่าดูแค่ใบนี้ใบเดียว
ตอนแรกอยากได้ใบอื่น แต่ใบอื่นอ่ะ ก็ไม่มีนะคะ ใบที่มีก็รู้สึกว่าแบบมันยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบยังไม่อยากซื้อ
ก็คือจะแบบว่าแอบดูมอนิเตอร์ไปเรื่อยๆนะงั้นเอามอนิเตอร์ตั้งบนแล้วกันนะ ขอโทษนะทุกคน เป็นแม่ลูกอ่อน <laughs> ใบนี้นะคะ น้อง Celine นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน โอเค นี่นะคะ เราจะเปิดแล้ว เราจะทำการเปิดพร้อมกัน นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไง จริงๆอ่ะเมย์ฝากเพื่อนซื้อใบจิ๋ว เพื่อนคนนั้นชื่อว่ารักษา อันนี้ต้องแบบขอโทษรักษามาณที่นี้
คือให้เขาไปยืนดูแบบเกือบครึ่งชั่วโมงได้ไม่คิดนะ แล้วแบบรักษาก็แบบว่าแม่เอาไงแม่แม่จะเอาไหมแม่อย่างเงี้ยคือเราอะอยากได้ใบนี้ แล้วพอไปให้เขาสะพายจริงๆอะเราก็มีความตะขิดตะขวงใจนิดนึง แล้วแม่เมย์อะเขาก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเธอใบ50,000กว่ามันใส่โทรศัพท์ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย มันไม่คุ้มอะไรเงี้ยแต่ตอนที่เพื่อนที่เราเห็นว่าเขาสะพายสวยอะเขาซื้อตอน40,000กว่าไงตอนนี้มัน51,000ไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอาไงดีใส่โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไงดีวะเอาไงดีวะอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาข้ออ้างว่าเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ใส่ในกางเกงก็ได้ แล้วแม่เมย์เขาไม่โอเคเขาก็บอกเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกไปเอาใบอื่น พอสนใจใบอื่น ใบนั้นก็ดันไม่มีของอยู่ใน shop รักษาก็คือลองของลองลองลองให้สลับสลับสลับจนสุดท้ายแบบรักษาก็แบบถ้าแม่ไม่เอาเราจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ SA เขาก็คือแบบมองแรง
เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเครักษากลับเถอะอย่างเงี้ยเรายังเลือกไม่ได้ แล้วบวกกับที่แบบเราไม่ชัวร์เรื่องค่าเงินที่มันจะโดนตัดจากบัตรเครดิตด้วยเพราะเราอะอยากเอาบัตรตัดไงบัตรเราตัดเนี่ยข้างในกล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เลย กระดาษถุงผ้าแล้วก็กระเป๋าอยู่ในถุงผ้านะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เมย์ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาก่อน อุ้ยน้องสวยมาก เมย์ไม่รู้ว่าราคาเริ่มต้นมันเท่าไหร่ แต่ตอนที่เมย์ซื้อก็คือมาในราคา 61,000 บาทนะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้นี่เองทาดา จริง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 
อยากจะแบบใส่ซาวแบบปุ้ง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 ให้นะคะ เป็นใบนี้นะคะ ใหญ่นะ เอาดีๆ ก็คือในเมื่อแม่ให้โจทย์มาว่าอยากได้กระเป๋าที่มันราคาสูง แต่ว่าขอให้มันใช้ประโยชน์ได้หน่อยเตอะอะไรเงี้ยเราก็เลยจัดให้เลยนะคะ ใบนี้ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะคุณแม่
ดูดิความกว้างของน้องนะคะ ความกว้างใส่ได้แน่นอนยังไงก็ใส่กับโทรศัพท์ได้อ่ะโอเค สายของเขานะคะ ก็จะถูกห่อมาแบบนี้ อะไหล่เป็นอะไหล่ทองนะคะภูผาหลับแล้วเว้ย ดูดนิ้วหลับไปแล้ว มันจะมืดๆหน่อยนะ
กล่องตัวเองนะลูกนะ <laughs> คนนี้พยายามแบบไม่อุ้มกล่องมากนะคะ เมื่อย แล้วก็ไม่อยากให้เขาติดอุ้มด้วย แต่จริงๆนางก็ติดอุ้มแหละนางชอบเวลาถ้าอุ้มหลับอะนางจะหลับเร็วกว่า
ตัวนี้ก็เป็น Celine กับคำว่าปารีสฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือใบที่ lisa สะพายนะทุกคน เราอะคือไม่รู้ว่า lisa สะพายเดี๋ยวลิ้นเริ่มพันกันละ
เราอะไม่รู้ว่า lisa สะพาย แต่เราอะรู้แค่ว่าโอเคนางใส่โทรศัพท์ได้ แล้วเราก็ราคาก็ยังแบบไหวอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายตัวก็คือมันค่อนข้างพุ่งไปแล้ว ส่วนตัวเอวาที่เป็นรุ่นฮิตเงี้ย เมย์มีความรู้สึกว่าเมย์มีกระเป๋าทรงนั้นอะแล้วเมย์ก็เลยไม่ซื้อนะคะ ไม่ได้ตัดสินใจซื้อ
อ่ะหนังตรงนี้ก็จะกินคำว่า Celine เหมือนกันนะคะโอเค เรามาเปิดกระเป๋ากัน ก็จะเป็นหนังแคนวาสนะ มันค่อนข้างทนกว่าพวกที่เป็นหนังแกะ หนังนิ่มๆอะไรเงี้ยที่แบบเงาเงาวาวๆนะคะ มันจะค่อนข้างทนกว่า
เป็น feel แม่ลูกอ่อนก็นะจะมีปัญหาเรื่องการแบบเราไม่รู้ว่าลูกเราจะแหวะนมใส่เมื่อไหร่แมวจะเหยียบของเราเมื่อไหร่ลูกจะทำไอติมเลอะใส่เมื่อไหร่ก็เอาที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ตัวข้างหน้านะคะ ตัวนี้จะเปิดปิดลำบากหน่อย แต่เมย์ก็ไปดูวิธีการใช้ของหลายๆคนมาละ เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ายัดลงไปในรูเข็มขัดมันอะก็แค่เกี่ยวไว้ช่องสุดท้ายเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราดึงมาช่องที่2หรือลำดับที่1อะไรเงี้ย มันก็จะบีบกระเป๋าไปนะ ถ้าเราไม่ได้แบบใช้ของชิ้นเล็กๆ หรือว่ากลัวมันจะหล่นออกอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบล็อกแน่นนะคะ เพราะไม่งั้นอะไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นรอย แบบหนังมันจะโดนแบบพับเข้าพับออก
นึกออกใช่ไหมผู้หญิงเราที่แบบว่าต้องใส่แบบเข็มขัดนักเรียนอะที่มันแบบรอยที่มันโดนยัดเรื่อยๆอะมันจะงอถูกปะ
ตรงนี้ก็สกรีนคำว่า Celine เหมือนกันนะคะ อู้อะไรสวยสีสวยมาก แค่จะต้องแกะก็ยังต้องง้างแล้วอะข้างในก็จะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าแหละ ข้างในก็จะมีการ์ดนะคะ เป็นรุ่น ก็คือชอบแหละ เห็นทรงแล้วมันใช้ประโยชน์ได้ก็เลยเอานะคะ ด้านหน้าก็จะมีกระเป๋าใบจิ๋วอีกหนึ่งช่องนะคะ นี่ ก็คือใส่ได้หลายอย่างอยู่นะทุกคน
ของที่ส่งมาไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิตรงไหนเลย น่าจะไม่ต้องส่งเคลมคืนหรอก
ชิวทารายิ้มหวานสิคะ นี่และนี่นะคะก็คือการรีวิวกะโหลกกะลาของอีฉันเองนะคะ ก็คืออ่ะตัวกระเป๋านะคะ เมย์คิดว่าเมย์พึงพอใจ มีขนาดความกว้างแล้วก็สมใจอีแม่นะคะ ที่อีแม่อนุมัติก็คือมันใส่โทรศัพท์ได้แล้วก็จุของได้เยอะนะคะในเนี้ยหนังหอมนะคะต้องกลายเป็นใบที่พกบ่อยๆ อีกใบหนึ่งแน่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าดิฉันจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
เมย์คิดว่าผู้หญิงที่เป็นไซส์เนี่ยกลางๆแบบเมย์อ่ะจนถึงแบบจิ๋วหรือว่าจะเป็นแบบไซส์แบบสาวแบบสูงๆคนตัวสูงๆอะไรเงี้ยก็สามารถสะพายได้นะทุกคนคือเมย์คิดว่ามันน่าจะ match ได้หลายลุคอยู่อ่ะดูดิมันดูแบบ ดูทะมัดทะแมงอ่ะทุกคนแต่จะดูแบบเป็นสาวหวานก็ได้เหมือนกันนะคะ
ก็คืออยากมาแกะพร้อมทุกคนนะทุกคนอยากให้ทุกคนดูด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ไปชดใช้หนี้กันต่อไปนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะคะเมย์ก็หวังว่าใครหลายๆคนที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเอาหรือไม่เอาเอาหรือไม่เอาก็จะโดนตกเป็นเพื่อนกันนะคะซื้อเถอะซื้อมาเป็นเพื่อนกันนะสวยสวยจริงๆเงา แล้วก็โทนนะ เนี่ยหนังมันดีอะไม่ว่าพอละพอละพอละก็ถือว่าป้ายยากันแล้วกันนะคะถ้าใครเล็งอยู่ก็ตำเลยนะคะไม่ต้องรอแล้วนะคะว้า ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวกลัวภูผาตื่นอีกไปแล้วบ๊ายบาย